สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราผ่านช่วงครึ่งปีแรกไปแล้ว ตอนนี้ก้าวสู่ครึ่งปีหลังนะคะ ในปีนี้เรามาเช็คดวงชะตาเพื่อวางแผนชีวิตกันนะคะการดูดวงดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางค่ะ อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ได้รับฟังคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิกก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่ดาวมฤตยูทำการโคจรยกย้ายครั้งใหญ่และได้ทำมุมเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณนั่นเองนะคะ หลายๆคนก็อาจจะบอกว่ามฤตยูเล็งลัคอาจจะไม่ดีมีเรื่องราวความทุกข์ใจมีปัญหาเดือดร้อนตามมาอันนั้นไม่อยากจะฟันธงนะคะว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ เราต้องคอยดูกันไปแต่ละเดือนนะ เพราะดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระศุกร์และดาวพระศุกร์มีการโคจรทุกเดือน ย้ายราศีทุกเดือนเราก็จะมีการมายึดที่ดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ และดาวพระศุกร์นะ ในจังหวะนี้ไม่ได้ทำมุมเสียกันกับดาวเอ่อกันกับชาวลัคนาราศีพิจิกเลยส่งผลดีด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวพิจิกในเดือนกรกฎาคมนี้สมัยมองว่ายังไปได้ดี คุณยังมีความเข้มแข็ง คุณยังสามารถควบคุมและจัดการสิ่งต่างๆได้อย่างราบรื่น ในด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ดาวพระพฤหัสบดีนะ โคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ทำมุมตรีโกณร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณและดาวพระอาทิตย์ก็เป็นมหาจักรด้วยนะ ส่งผลดีต่อดวงชะตาค่ะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน นะในช่วง เอ่อ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวติดขัด เรื่องราวปัญหาต้องแก้งานต้องทำซ้ำแล้วซ้ำอีกมีความจุกจิกใจเกิดขึ้นแต่หลังจากนั้นก็จะราบรื่นดีตลอดทั้งเดือนนะคะ มีชื่อเสียงในสายงานที่ตัวเองทำอยู่ หยิบจับอะไรก็จะมีเกณฑ์คล่องตัวมากขึ้นนะคะ มีคนอยากร่วมงานด้วย มีเสน่ห์ในด้านการงาน งานใดที่ชาวลัคนาราศีพิจิกทำแบบเป็นทีมเป็นกลุ่มทำร่วมกับผู้คนหมู่มาก หรือทำเกี่ยวข้องกับออนไลน์ทางไกลทางต่างประเทศ จะมีเกณฑ์ที่ดีเข้ามานะคะ มากกว่ามีโอกาสสำเร็จมากกว่างานที่ทำเดี่ยวๆทำคนเดียวแบบนี้นะสำหรับชาวพิจิกนะ อีกประการหนึ่งค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นลัคนาราศีหนึ่งที่ผ่านความทุกข์ร้อนมาแล้วทุกรูปแบบนะคะ ถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยคุณมีประสบการณ์แน่นมากนะคะ เรียกว่าแน่นทีเดียวเลยนะ เจอมาแล้วทุกรูปแบบไม่ว่าจะโดนโกงโดนหักหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานปัญหาการเงินหรือความรักก็ตามแต่ มีมาหมดแล้วทุกรูปแบบในเดือนกรกฎาคมนี้แม้สมัยจะบอกว่าดาวมฤตยูจะทำการโคจรเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ แต่ถ้าคุณมีความอดทน คุณมีความเข้มแข็งในจิตใจและทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง ถูกกฎระเบียบ ถูกทำนองคลองธรรม ปัญหาหรือความ เอ่อ อะไรก็ตามที่มันไม่ดีก็ทำอะไรคุณไม่ได้ มันเข้ามาทดสอบ คุณก็จริง แต่ถ้าคุณมีสติและใช้ปัญญาก็จะขจัดปัดเป่าอุปสรรคเหล่านั้นออกไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ในเดือนนี้ดาวพระอังคารโคจรเข้าเรือนอริ ซึ่งดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณ มาอยู่ในเรือนอริก็จริงแต่เป็นเกษตราธิบดีร่วมกันกับดาวพระราหู อารมณ์แปรปรวนมากนะคะ อุปสรรคเยอะมาก อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ สมัยถึงเน้นย้ำในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของศีลธรรม ในเรื่องของกฎระเบียบ อย่าทำอะไรผิดกฎหมาย อย่าทำอะไรสีเทาในช่วงนี้ ดาวมฤตยูเองก็เล็งลัคนาด้วย มันจะกระตุ้นให้ตัวคุณมีภัยตามมา ให้ตัวคุณมีปัญหาตามมา ยิ่งดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนอริ แต่เป็นเกษตราธิบดีคุณต้องต่อสู้ คุณต้องหนักแน่น คุณต้องอดทนอย่างมาก แล้วความสำเร็จจะบังเกิดแก่คุณแต่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องดูแลเรื่องอารมณ์ ดูแลเรื่องคำพูดคำจา อย่าตัดสินใจอะไรเร็วหรือวู่วามจนเกินไป จะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณในภายหลัง เพราะดาวพระราหูก็เป็นดาวธาตุลม ดาวพระอังคารก็เป็นดาวธาตุลม เมื่อโคจรมาเจอกันแบบนี้ อาจจะทำให้อารมณ์แปรปรวนได้ง่าย ลมกับลมมาเจอกันก็กลายเป็นพายุลูกใหญ่นะคะ จะตัดสินใจอะไรคิดให้ละเอียดคิดให้รอบคอบจะดีกว่าค่ะเรื่องการเงินการทองของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เดือนนี้มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ มีคนมาขอหยิบยืม ถ้าไม่ได้มาขอหยิบยืมคุณโดยตรง เขาอาจจะมาขอหยิบยืมแฟนคุณ มาขอหยิบยืมคนในครอบครัวคุณ ลักษณะนี้ค่ะ หรือมีคนเอาเรื่องเงินเงินทองทองมาปรึกษาคุณและครอบครัว แบบนี้ก็เป็นไปได้ รวมถึงญาติพี่น้องของชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะทำให้หนักใจ ไม่ว่าเขาจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม มันจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามา คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอกับของเสียของพัง คุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินไปสนองความต้องการของตัวเอง มีเกณฑ์ใช้เงินไปกับบ้านกับรถกับที่ดินนะคะ ต้องวางแผนการเงินให้ดีสำหรับชาวพิจิก หาเงินได้ไหม หาเงินได้ แต่รายจ่ายเยอะไหม รายจ่ายเยอะ ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะ วางแผนให้ดีก็จะป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะ เรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพระศุกร์โคจรมาอยู่ในเรือนมรณะนะคะ อาจจะมีความห่างกันบ้างสำหรับเรื่องของคนที่มีคู่ ถ้าใครอยู่คนละที่กันอยู่แล้ว อันนี้ถือว่าโอเคค่ะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ดี แต่ถ้าใครอยู่ด้วยกันนะคะ อยู่บ้านหลังเดียวกัน ไปต่างคนต่างไปทำงานกลับบ้านตอนเย็นมาเจอกันอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอยู่บ้านเดียวกัน ถูกต้องไหมคะ หรือบางคนทำธุรกิจด้วยกันเลยเจอหน้ากันตลอดทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบเนี้ยนะ อาจจะมีปัญหาขัดแย้ง จุกจิกใจ พูดอะไรก็ผิดนะคะ พูดจาคนละภาษาเลย แต่ถ้าเอ่ออยู่กันคนละอำเภอนะ มาเจอกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์ หรืออยู่กันคนละจังหวัดไปเลย มาเจอกันอาจจะเดือนหนึ่งสองครั้งสามครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบนี้ก็คือจะมีมุมที่ดีในช่วงนี้ความสัมพันธ์จะเป็นไปในลักษณะที่ดีนะคะ ส่วนใครที่ยังโสดนะ เสน่ห์แรงเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีคนเข้ามามาจีบมาชอบนะคะ หรือตัวคุณอาจจะได้ไปจีบไปชอบใครในช่วงนี้นะ มีความเหงาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งด้วยนั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวพิจิกค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ